Ani-Talk ในวันนี้จะมาพูดถึงชีวิตของเด็กสาวคนหนึ่ง เด็กสาวที่เจอปมปัญหาต่างๆมามากมาย เด็กสาวที่ไม่มีใครคาดคิดว่าในอนาคตจะขึ้นเป็นใหญ่เป็นโต จากสามัญชนคนธรรมดา สู่คนที่มีตำแหน่งเทียบเท่าขุนนางผู้ปกครองดินแดน หนึ่งใน7ปราชญ์ผู้วิเศษที่มีตำแหน่งสูงที่สุดในประเทศ และเด็กสาวที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้มีชื่อว่าโมนิก้า เอเวอเรตต์จากผลงานเรื่อง Silent Witch ความลับของแม่มดแห่งความเงียบ Silent Witch ความลับของแม่มดแห่งความเงียบ คือผลงานที่เขียนโดยอาจารย์มัตสึริ อิโซระ และวาดภาพประกอบโดยคุณนันนะ ฟูจิมิ ที่ถูกตีพิมพ์ครั้งแรกในช่วงปี 2021 ครับ เนื้อหลักใจความของเรื่อง คือการเล่าเรื่องราวผ่านตัวละครที่มีชื่อว่าโมนิก้า เอเวอเรตต์มนุษย์โลกเพียงคนเดียวที่ใช้อวัจนะมนตรา หรือก็คือการใช้คาถาโดยไม่ต้องเปล่งเสียงบริกรรมได้ แต่ในขณะเดียวกัน โมนิก้ากลับหวาดกลัวผู้คน ไม่กล้าอยู่ในที่ที่คนเยอะ ไม่กล้าแม้จะพูดคุยกับคนแปลกหน้า โดยเฉพาะผู้ชายตัวใหญ่ ความหวาดกลัวนี้ส่งผลถึงการใช้วิชาเวท โมนิก้าที่ไม่กล้าท่องบทบริกรรมคาถา ไม่กล้าแม้จะเปล่งเสียงออกมา สุดท้ายเธอจึงแก้ปัญหานี้ด้วยการคิดค้นอวัจนะมนตราซะเลย แต่อย่างไรก็ตาม เนื้อหลักใจความของคลิปนี้ เราไม่ได้มาเจาะลึกความเก่งกาจของโมนิก้าครับ เนื้อหาที่จะพูดในคลิป คือการเล่าเรื่องราวอดีตของโมนิก้า อดีตที่เป็นต้นเหตุของอาการหวาดกลัวผู้คน อดีตที่คอยหลอกหลอน จนทำให้โมนิก้าไม่กล้าพูดคุยแบบปกติกับคนแปลกหน้าได้ และอดีตที่ทำให้โมนิก้าต้องเก็บตัวอยู่บนภูเขาเพียงลำพัง ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังครับ และแน่นอนต่อจากนี้สปอยยับยับย้อนกลับไปเมื่อสมัยที่โมนิก้ายังเป็นเด็ก โมนิก้าอาศัยอยู่กับพ่อในบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่ง บ้านหลังนั้นเต็มไปด้วยกองเอกสารมากมาย แถมเวลาที่ใช้ร่วมกับพ่อส่วนใหญ่ล้วนเป็นเวลาที่อยู่ในห้องทำงาน ไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวเล่นเหมือนกับเด็กทั่วไป เหตุผลที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า พ่อของโมนิก้า เวเนดิก เลน เป็นนักวิชาการที่คอยวิจัยเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์เภสัชศาสตร์ ชีววิทยา ไปจนถึงแพทยศาสตร์ ทุกอย่างล้วนแตกแขนงไปตามหัวข้อของงานวิจัยของเขา เวเนดิกบ้างานวิจัยมากครับ เขามักเล่าเรื่องเกี่ยวกับงานวิจัยให้โมนิก้าฟังเสมอ แถมเมื่อไหร่ที่โมนิก้าเหงา เขาก็จะยื่นงานวิจัยมากมายให้โมนิก้าอ่าน ทุกอย่างที่ทำซึมซับลงไปในความรู้สึกของโมนิก้า สุดท้าย โมนิก้าก็หลงรักงานวิจัยของพ่อ และมักพูดคุยกับพ่อเกี่ยวกับงานวิจัยมากมายที่ทำ นั่นจึงเป็นหนึ่งในหลักฐานที่ชี้ชัดครับ ว่าแท้จริงแล้วโมนิก้าไม่ได้เป็นคนเก็บตัว ไม่ได้เป็นคนไม่กล้าพูด เธอเป็นเหมือนเด็กสาวทั่วไปที่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ไปกับการอ่านหนังสือและพูดคุยกับพ่อก็แค่นั้น พ่อของโมนิก้าหรือก็คือเวเนดิก มักพูดกับโมนิก้าเสมอ ว่าร่างกายของมนุษย์เกิดจากตัวเลขจำนวนมหาศาล ถ้าแก้สมการที่ทำให้มนุษย์เป็นมนุษย์ได้ ก็จะสามารถช่วยเหลือผู้คนจำนวนมากที่กำลังทรมานเพราะโรคภัยไข้เจ็บ ดังนั้นมันจึงทำให้เรารู้ครับ ว่างานวิจัยหลักของเวเนดิกคืองานวิจัยเกี่ยวกับร่างกายและอาการป่วยของมนุษย์ ซึ่งหากฟังถึงตรงนี้หลายคนคงคิดตรงกันครับ ว่ามันเป็นงานวิจัยที่ยอดเยี่ยม ที่หากทำสำเร็จมันคงมีประโยชน์อย่างมากต่อคนทั่วประเทศหรือทั่วโลกเลยทีเดียว และหนึ่งในหนังสือที่เวเนดิกเขียนเอาไว้ ที่ตอนนี้เหลือเพียงหนึ่งเล่มในโลก ก็คือหนังสือที่มีชื่อว่า คุณสมบัติพลังเวทที่วิเคราะห์จากลักษณะพันธุกรรมผู้แต่ง เป็นเรื่องน่าเสียดายครับ ที่สุดท้ายงานวิจัยมากมายของเวเนดิกไปไม่ถึงฝั่งฝัน เพราะในตอนนั้นเวเนดิกดันถูกจับด้วยข้อหาทำนองว่า เป็นพวกนอกรีตที่ทำวิจัยต้องห้ามซะอย่างนั้น ในวันที่เวเนดิกถูกประหารชีวิต โมนิก้าลูกสาวเพียงคนเดียวของเขามีอายุเพียง 12 ปีเท่านั้นครับ เด็กหญิงโมนิก้าในตอนนั้นทำได้แค่ยืนมองพ่อจากไปอย่างทรมาน สิ่งที่พ่อต้องเจอ คือถูกรุมประชาทัณฑ์ ถูกขว้างปาก้อนหิน ถูกก่นด่าสารพัดทั้งที่ในชีวิตจริงไม่เคยแม้จะพูดคุยกันเลยสักครั้ง คำสาปแช่งของชาวบ้านที่มีต่อเวเนดิกพ่อของโมนิก้า คือการตราหน้าว่าเป็นพวกนอกรีต เป็นคนบาปที่ละเมิดกฎที่ตั้งเอาไว้ เป็นพวกที่ควรมีจุดจบอย่างทรมาน นั่นคือการเผาทั้งเป็น สิ่งที่โมนิก้าเห็นในตอนนั้น คือร่างของพ่อที่ถูกเผาทั้งเป็นอย่างช้าๆ มันคือความทรมานที่ยากเกินจะหาอะไรมาเปรียบ ในขณะที่ร่างของพ่อกำลังถูกเผา นอกจากเสียงก่นด่าสาปแช่งแล้ว บริเวณกองไฟมีเอกสารงานวิจัยมากมาย ทั้งงานวิจัยที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว งานวิจัยที่ทำได้ไม่ถึงไหน ไปจนถึงงานวิจัยล้ำค่าที่สามารถแปลงโฉมประเทศได้ งานวิจัยแทบทั้งหมดของเวเนดิกถูกนำมาเผาทำลายไปพร้อมกับร่างของเขา ในตอนนั้นโมนิก้าได้แต่ยืนใจสลาย พลางจดจำตัวเลขมากมายบนกระดาษงานวิจัย โมนิก้าต้องการจำตัวเลขให้ได้มากที่สุด เพราะมันคือข้อมูลที่พ่อของเธอภาคภูมิใจและยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อทำมัน สภาพของโมนิก้าในตอนนั้น คือเด็กที่ยืนใจสลายต่อหน้าร่างของพ่อที่กำลังเป็นเถ้าถ่าน พลางต้องจดจำตัวเลขบนกระดาษที่เผยให้เห็นก่อนถูกเผาเอาไว้ และคิดวนเวียนซ้ำๆอยู่ในใจว่า พ่อของเธอไม่ผิดเลยสักนิด หลังพ่อถูกประหาร โมนิก้าได้ย้ายไปอยู่กับบ้านของคุณอาแท้ๆ ชีวิตความเป็นอยู่ที่นี่เรียกได้ว่าล้มเหลวอย่างสมบูรณ์ครับ เหตุผลที่ผมพูดแบบนี้เป็นเพราะว่า การสูญเสียคุณพ่ออันเป็นที่รัก มันคือการสูญเสียครั้งใหญ่ของโมนิก้า โมนิก้าในตอนนั้นมักนำตัวเองไปอยู่ในโลกของตัวเลข โลกที่ไม่มีใครเข้ามาวุ่นวายได้ และผลข้างเคียงของมัน คือโมนิก้าจะท่องตัวเลขมากมายออกมา 18473726 385 20985 ตัวเลขเหล่านี้คือตัวเลขในเอกสารงานวิจัยที่ถูกทำลายไปนั่นเอง และอีกหนึ่งความล้มเหลวที่เกิดขึ้นที่นี่ คือคุณอาของโมนิก้าเอาแต่โทษโยนความผิด ว่าทั้งหมดเป็นความผิดของพี่ชายของเขา เพราะเวเนดิกนั้นไปทำวิจัยต้องห้าม ธุรกิจค้าขายของเขาจึงรับผลกระทบตามไปด้วย แถมโมนิก้าที่เป็นหลานแท้ๆยังเอาแต่ท่องตัวเลขน่าสยดสยอง สิ่งที่เกิดขึ้น คือทุกครั้งที่โมนิก้าท่องตัวเลข คุณอาจะขว้างปาสิ่งของเข้าใส่ ไปจนถึงฟาดด้วยท่อนไม้ใช้ความรุนแรงในครอบครัว เพื่อให้โมนิก้าหยุดพูดอะไรแบบนั้น ทุกครั้งที่เจอแบบนี้ โมนิก้าก็จะเลือกขดตัวกลมทำตัวให้เล็กที่สุด และเอาสองมือกุมหัวตัวเองเอาไว้ พลางพูดซ้ำๆว่า ขอโทษค่ะ หนูจะเงียบ หนูจะไม่พูดเรื่องไม่เข้าเรื่องต่อหน้าคนอื่น ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ และขอโทษค่ะ นอกจากความรุนแรงแล้ว โมนิก้ายังถูกไล่ออกจากบ้านอยู่บ่อยครั้งครับ ภาพที่โมนิก้าเห็นในขณะเดินเตร่ๆอยู่ริมถนน คือภาพของผู้คนกำลังซุบซิบนินทา การพูดถึงพ่อของเธอแบบเสียหายๆ ความระยำตำบอนมากมายนี้ ทั้งความรุนแรงในครอบครัว บาดแผลทางจิตใจเกี่ยวกับพ่อ ความหนาวเย็นของอากาศในหน้าหนาว ทุกอย่างมันกดดันจนสุดท้าย มันก็ทำให้โมนิก้ากลายเป็นคนหวาดระแวง กลัวการเข้าสังคม กลัวการพูดคุย และกลัวผู้คนโดยเฉพาะผู้ชายร่างใหญ่ไปโดยปริยาย ทางออกเดียวของโมนิก้าคือการหนีเข้าไปในโลกของตัวเลข มันคือโลกที่เต็มไปด้วยสมการไร้ที่สิ้นสุด โลกที่โมนิก้ารู้สึกปลอดภัยทุกครั้งที่เข้ามา แต่ถ้าว่ากันตามหลักความเป็นจริง โลกของตัวเลขไม่ใช่มิติพิเศษหรืออะไรเกี่ยวกับเวทมนต์ครับ แต่มันคือโลกในจินตนาการ โลกที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเกราะป้องกันจิตใจ และป้องกันจากผู้คนเลวร้ายที่อยู่รอบตัวนั่นเอง สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น คือโมนิก้าฝังจิตสำนึกอยู่ในโลกแห่งตัวเลขมากเกินไป มากถึงขั้นทำให้การรับรู้บิดเบี้ยว ไม่สามารถมองมนุษย์เป็นมนุษย์ได้อีก โมนิก้าไม่สามารถจดจำใบหน้าของมนุษย์ได้อีกเลย โมนิก้ามองมนุษย์เป็นเพียงตัวเลขเท่านั้นครับ ตัวเลขที่แต่ละคนจะมีไม่เหมือนกัน ที่วัดได้จากขนาดของใบหน้า ความกว้างของดวงตา องศาของหางตา และความยาวของจมูก ทุกอย่างล้วนเกี่ยวพันกันทั้งสิ้น และอีกความบิดเบี้ยว คือโมนิก้าลืมเลือนภาษาของมนุษย์ไปเกือบหมด หากมีมนุษย์คุยกันอยู่ตรงหน้า สิ่งที่โมนิก้าจะรู้ในตอนนั้น คือกลุ่มก้อนตัวเลขตรงหน้า AKA มนุษย์กำลังเปล่งเสียงออกมา แต่สมองไม่สามารถตีความหมายของเสียงนั้นได้ สุดท้ายจึงเปลี่ยนเสียงที่ได้ยินเป็นสมการคณิตศาสตร์ ก่อนจะคำนวณและพูดผลลัพธ์ออกไปนั่นเองครับ ร่างกายของโมนิก้าค่อยๆทรุดโทรมลงเรื่อยๆ ผอมแห้งแรงน้อย ไร้ชีวิตชีวา และเข้าใกล้ความตายมากยิ่งขึ้น แต่แล้วความหวังเล็กๆก็มาเยือนครับ หลังจากอยู่กับคุณอาได้1 ปี วันหนึ่งอดีตลูกศิษย์ของเวเนดิก ฮิลดา เอเวอเรตต์ก็ได้มาพบเจอโมนิก้าในสภาพกึ่งเป็นกึ่งตาย ฮิลดาไม่รอช้าจะขอรับเลี้ยงโมนิก้า รับโมนิก้าเข้าเป็นบุตรบุญธรรม มอบนามสกุลเอเวอเรตต์ให้ใช้ เปลี่ยนจากโมนิก้าเลนเป็นโมนิก้าเอเวอเรตต์นับตั้งแต่นั้น คำพูดของฮิลดาที่เรียกสติโมนิก้ากลับมาได้ คือคำชื่นชมดร.เวเนดิกจากใจจริง ชื่นชมทั้งในผลงานและในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง คำพูดเหล่านี้ทำให้โมนิก้าหลุดออกมาจากโลกของตัวเลข พร้อมกับร้องไห้อย่างเอาเป็นเอาตาย และพูดซ้ำๆว่า คุณพ่อไม่ผิดสักหน่อย คุณพ่อไหม้ไปหมดแล้ว คุณพ่อ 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 และนับจากนั้นโมนิก้าก็ค่อยๆกลับเข้ามาเข้าใจภาษาของมนุษย์ เหลือไว้เพียงอาการมองมนุษย์เป็นตัวเลขที่ยังรักษาไม่ได้ ชีวิตความเป็นอยู่ที่บ้านฮิลดาต่างกับที่บ้านคุณอาราวฟ้ากับเหว ที่นี่นอกจากจะมีฮิลดาแล้ว ยังมีแม่บ้านอีกหนึ่งคน มาทิลดา ที่คอยดูแลอาหารการกินและความเป็นอยู่ให้ เหตุผลที่ต้องจ้างแม่บ้าน เป็นเพราะฮิลดาหมดเวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำงาน นักวิจัยฝีมือดีที่สังกัดศูนย์วิจัยเวทมนต์ประจำอาณาจักร ฮิลดามักเอาตำราเวทให้โมนิก้าอ่านเสมอ มันคือจุดเริ่มต้นของโมนิก้ากับสิ่งที่เรียกว่าเวทมนต์ วันเวลาของโมนิก้าหมดไปกับการอ่านหนังสือตำราเวท แก้สมการ วิเคราะห์และคิดหาวิธีสร้างสมการขึ้นมาใหม่ พรสวรรค์เรื่องเวทมนต์ของโมนิก้าเริ่มจากตรงนี้ครับ เพราะนอกจากจะสร้างสมการตามตำราแล้ว โมนิก้ายังสร้างสมการนอกตำราได้อีกด้วย โดยการจำวิธีใช้หลังจากเห็นฮิลดาทำไปแค่ครั้งเดียว แถมยังพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าฮิลดาอีกระดับ ฮิลดาในตอนนั้นทึ่งในความสามารถของโมนิก้าเป็นอย่างมาก เพราะหากวัดจากระดับฮิลดาคือนักเวทชั้นหนึ่ง ดังนั้นการที่โมนิก้านำสมการเวทของเธอไปแก้ไขและปรับให้ดีขึ้น นั่นก็หมายความว่าโมนิก้าอยู่ในระดับเดียวหรือสูงกว่าเธอนั่นเอง สุดท้ายฮิลดาจึงตัดสินใจสอนวิชาเวทพื้นฐานให้โมนิก้า และส่งโมนิก้าไปเรียนในมิเนวา สถาบันฝึกสอนผู้วิเศษอันดับหนึ่งของราชอาณาจักร ชีวิตในรั้วโรงเรียนของโมนิก้าก็ต้องพูดตรงๆครับ ว่าไม่ราบรื่น โมนิก้ายังคงหวาดระแวงผู้คน ไม่กล้าพูดคุยกับใคร เอาแต่นั่งเงียบอยู่ในห้อง หรือหากจะเดินไปที่ไหนก็มักเดินก้มหน้าก้มตาเสมอ ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวมาทำให้โมนิก้าตกเป็นเป้ารังแก ถูกรุมแกล้งอย่างการจับล็อกไว้มุมห้อง และเหล่าเด็กเกเรก็ช่วยกันเอาแมงมุมยัดปากด้วยเหตุผลเพียงว่า อยากรู้ว่าโมนิก้าจะส่งเสียงออกมาหรือไม่ แต่ในความบัดซบก็ยังมีแสงสว่างรำไรครับ เพราะในตอนนั้นโมนิก้าได้พบเจอกับมนุษย์คนแรกในรอบหลายปี ที่ตัวเธอกล้าเรียกว่าเพื่อน เด็กหนุ่มจากตระกูลเขาแอมเบิร์ต บาร์นี่ โจน บาร์นี่เป็นลูกคนที่สองจากตระกูลเขาแอมเบิร์ต ตระกูลดังในราชจักรลิดิว บาร์นี่เป็นคนมีพรสวรรค์ แต่ด้วยลำดับอายุทำให้เขาไม่มีสิทธิ์ในการสืบทอดตำแหน่งหัวหน้าตระกูล คนที่จะรับตำแหน่งสืบทอดนี้ก็คือพี่ชายของเขาลูกชายคนแรกนั่นเอง สิ่งที่เกิดขึ้น คือบาร์นี่พยายามฝึกฝนตัวเอง เอาดีด้านเวทมนต์ สมัครเข้ามิเนวาตั้งแต่ 9 ขวบ เพื่อขัดเกลาพลังเวทให้ถึงขีดสุด โดยตั้งเป้าหมายว่า ในอนาคตจะต้องขึ้นเป็นหนึ่งใน7ปราชญ์ให้ได้ เพราะ7ปราชญ์มีตำแหน่งเป็นเมจิกเขา หรือก็คือเป็นตำแหน่งสูงสุดของจอมเวท ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เทียบเท่าขุนนางนั่นเองครับ ความสัมพันธ์ของบาร์นี่กับโมนิก้าเริ่มขึ้นในวันธรรมดาวันหนึ่ง ในวันนั้นบาร์นี่ได้เข้าไปช่วยโมนิก้าที่ถูกเด็กผู้ชายรุมแกล้ง สิ่งที่บาร์นี่ทำคือใช้เวทไฟขนาดเล็กโจมตีใส่กลุ่มนักเรียนชายด้วยการย่อบทบริกรรม ถึงแม้กลุ่มนักเรียนชายจะมีมากกว่า แต่พวกเขากลับเกรงกลัวไม่กล้าตอบโต้ เหตุผลที่เป็นแบบนั้นไม่ได้เป็นเพราะว่าบาร์นี่เป็นลูกขุนนางนะครับ แต่เป็นเพราะบาร์นี่คือของจริงเรื่องเวทมนต์ และเป็นนักเรียนเพียงไม่กี่คนที่ย่อบทบริกรรมคาถาได้ อธิบายเพิ่มสักนิด ลักษณะการใช้เวทในจักรวาลนี้ คือผู้ใช้จะต้องร่ายบทบริกรรมก่อนถึงจะปล่อยเวทออกไปได้ ไม่ได้เหมือนผลงานต่างโลกหลายเรื่องที่แค่คิดก็ปล่อยเวทได้ทันที แต่ถึงอย่างนั้น หากเป็นนักเวทมากฝีมือหรือผ่านประสบการณ์มายาวนาน นักเวทคนนั้นก็สามารถย่อบทบริกรรมให้สั้นลง หรือเหลือแค่ครึ่งเดียวได้ ซึ่งการย่อบทบริกรรมก็ต้องแยกย่อยอีกว่า ย่อให้ประสิทธิภาพเหมือนเดิมไหม หรือย่อแล้วประสิทธิภาพลดลงอะไรทำนองนั้น หลังการยื่นมือเข้าช่วยของบาร์นี่ โมนิก้าก็เริ่มตัวติดบาร์นี่ไม่ไปไหน โมนิก้าไว้ใจและพึ่งพาบาร์นี่มากขึ้น แถมในรั้วโรงเรียนนี้ โมนิก้ายังกล้าพูดคุยอย่างเป็นธรรมชาติกับบาร์นี่เพียงคนเดียวเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตาม มันก็ไม่ได้หมายความว่าโมนิก้าจะไม่ถูกแกล้งอีกแล้วนะครับ เพราะถ้าพูดถึงเรื่องสถานะ โมนิก้าถือเป็นสามัญชนในหมู่ขุนนาง นักเรียนส่วนใหญ่ในมิเนวาล้วนเป็นลูกหลานของขุนนางทั้งสิ้น ถ้าไม่มีบาร์นี่คอยอยู่ข้างๆ ทางเลือกของโมนิก้าในตอนนั้นจะมีแค่2ทาง คือเป็นเบ้คอยรับใช้ทุกอย่าง หรือยอมถูกกลั่นแกล้งอย่างหนักก็แค่นั้น ถึงแม้จะสนิทกับบาร์นี่ แต่โมนิก้าก็ยังถูกแกล้งเล็กๆน้อยๆ เช่นถูกขโมยของไปซ่อน ถูกพูดจาดูหมิ่น แถมยังถูกรุมถึงเป็นบางครั้ง แน่นอนว่าบาร์นี่รู้ครับว่าโมนิก้าก็ยังถูกแกล้งอยู่บ้าง แต่เขาก็เลือกที่จะเงียบ เอาหูไปนา เอาตาไปไร่ เหตุผลที่ทำแบบนี้เป็นเพราะว่า แท้จริงแล้วบาร์นี่ไม่ได้มองโมนิก้าเป็นเพื่อนที่แท้จริง ในสายตาของบาร์นี่ โมนิก้าคือคนที่มีพรสวรรค์ด้านเวทมนต์ ไม่ว่าจะสอนอะไรไปโมนิก้าก็จะเข้าใจได้อย่างง่ายดายในเวลาสั้นๆ บาร์นี่เฝ้ารอวันเวลาที่โมนิก้าจะเก่งขึ้น เพื่อยกให้โมนิก้าเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อ โดยที่เขาไม่เคยมองโมนิก้าเป็นเพื่อนอย่างบริสุทธิ์ใจเลยสักครั้ง และอีกเหตุผลที่บาร์นี่จงใจให้โมนิก้าถูกกลั่นแกล้ง เป็นเพราะเขาอยากให้โมนิก้ารู้สึกโดดเดี่ยว หากโมนิก้าโดดเดี่ยว โมนิก้าจะพึ่งพาเขาให้มากขึ้น และมันทำให้บาร์นี่ดูดีในสายตาคนรอบข้าง ทำนองว่าเป็นนักเรียนดีเด่นที่มีคนมาพึ่งพาอะไรแบบนั้น สรุปคือ บาร์นี่ต้องการใช้โมนิก้าเป็นเครื่องมือ เครื่องมือที่ทำให้ตัวเองดูดีขึ้น และเครื่องมือที่สักวันจะขึ้นเป็นคู่แข่งด้านเวทมนต์ ในขณะที่โมนิก้ามองว่าบาร์นี่คือเพื่อนที่พึ่งพาได้ เพื่อนที่เธอยอมเปิดใจ และเพื่อนที่ทำให้โมนิก้ารู้สึกอยากพยายาม พยายามเพื่อให้รับคำชมจากเพื่อนนั่นเอง ในวันสอบปฏิบัติ โมนิก้าเป็นนักเรียนเพียงคนเดียวที่สอบไม่ผ่านครับ ถึงแม้ในหัวจะจดจำสมการเวทได้ทั้งหมด แต่ปากกลับไม่ขยับตอนท่องบทบริกรรม ทำให้การสอบล่มไม่เป็นท่า บาร์นี่ในตอนนั้นได้สอนให้โมนิก้าท่องบทบริกรรมแบบย่อ เพื่อลดระยะเวลาในการบริกรรมคาถา ลดระยะเวลาในการพูดประโยคยาวๆ ต่อหน้าผู้คน โมนิก้ารู้สึกซึ้งใจเป็นอย่างมาก และหลังจากรู้เคล็ดลับจากบาร์นี่ โมนิก้าก็กลับไปฝึกฝนอย่างเอาเป็นเอาตาย เพื่อใส่ให้เต็มที่ในวันสอบแก้ตัวที่จะมาถึง ในการสอบปฏิบัติครั้งที่2ของโมนิก้าคาบเรียนวิชาเวทเพื่อใช้งานจริง บาร์นี่ได้เข้าไปเฝ้าดูครับ ว่าโมนิก้าจะย่อบทบริกรรมอย่างที่เขาสอนได้ไหม ส่วนนักเรียนคนอื่นๆนั้นต่างพากันซุบซิบนินทา หัวเราะเยาะเย้ยว่าโมนิก้าคงทำไม่ได้ โจทย์ของโมนิก้าในตอนนั้น คือการดับไฟบนเทียนด้วยเวทลม สิ่งที่เกิดขึ้น คือโมนิก้าหลับตาลง ชี้ปลายนิ้วไปยังเปลวไฟบนเทียนที่อยู่ตรงหน้า และทันใดนั้น อยู่ๆก็มีเสียงลมเฉือนอากาศดังขึ้น เทียนตรงหน้าถูกเฉือนส่วนปลายออกด้วยคมดาบที่มองไม่เห็น โดยที่เปลวไฟบนเทียนยังไม่มอดดับลง จากนั้นโมนิก้าได้ลืมตาขึ้นเล็กน้อย ชี้นิ้วไปยังเปลวไฟที่ยังไม่ดับ ก่อนจะเกิดน้ำปริมาณราวหนึ่งแก้วที่เข้าห่อหุ้มไฟจนดับลง แถมน้ำที่ห่อหุ้มยังคงสภาพเป็นวงกลมและลอยขึ้นบนอากาศ ก่อนที่โมนิก้าจะตวัดนิ้วหนึ่งครั้ง จนทำให้น้ำเปลี่ยนสภาพเป็นอสรพิษขนาดเล็ก เพื่อปิดจบการสอบปฏิบัติในครั้งนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น คือทุกคนในห้องพากันอึ้งกับสิ่งที่เห็น มันคือภาพเหนือจินตนาการที่ไม่คิดว่าจะมีบนโลกใบนี้ และทุกคนก็เข้าใจตรงกันว่า นี่แหละคือวิชาเวทของโมนิก้า วิชาอวจนะมนตรา ที่มีมนุษย์เพียงคนเดียวเท่านั้นที่ทำได้ โมนิก้า เอเวอเรตต์นั่นเอง ด้านของบาร์นี่ก็ไม่ต่างจากคนอื่นในห้อง เขายืนทึ่งกับภาพตรงหน้าพลางคิดในใจทำนองว่า ตัวเขาไม่ได้สอนอะไรแบบนี้ให้ แล้วทำไม เพราะอะไรถึงเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้น โมนิก้าคืออัจฉริยะตัวจริง ผู้อยู่ในเขตแดนที่พรแสวงใดๆก็พาไปไม่ถึง มันคือความจริงที่บาร์นี่ยากจะยอมรับ ความรู้สึกของบาร์นี่ในตอนนั้นคือความโกรธปนอิจฉา บาร์นี่เอาแต่พูดกับตัวเองว่าถ้าไม่มีเขาสักคน ยังไงโมนิก้าก็เป็นเพียงคนที่ทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง เป็นคนที่ต้องอยู่อย่างลำพังตลอดไป และนับจากนั้น บาร์นี่ก็ตีตัวออกห่างไม่พูดอะไรกับโมนิก้าแม้แต่คำเดียว ส่วนโมนิก้าก็แทบไม่มีเวลาให้ตามเคลียร์ใจกับบาร์นี่ โมนิก้าถูกยกให้เป็นนักเรียนพิเศษ ถูกจับให้สังกัดอยู่ห้องวิจัยของศาสตราจารย์กิเดียน รัตเทอร์ฟอร์ด พ่อมดแห่งขวานม่วง ชายผู้ถนัดการต่อสู้ตัวต่อตัว คนที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในมิเนอร์วา และลูกศิษย์ของเขาส่วนใหญ่ล้วนถูกเลือกให้เป็นเจ็ดปราชญ์ทั้งสิ้น บาร์นี่ที่ตัดสัมพันธ์กับโมนิก้าได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจฝึกฝนตัวเองอย่างหนัก สุดท้ายก็เกิดผลข้างเคียงใหญ่อย่างสภาวะพลังเวทเป็นพิษ จนต้องถูกหามส่งห้องพยาบาล บาร์นี่ในตอนนั้นเอาแต่โทษโมนิก้าว่าทุกอย่างเป็นความผิดของโมนิก้าที่เขาต้องรู้สึกพ่ายแพ้เป็นเพราะโมนิก้าที่เขามีอาการพลังเวทเป็นพิษก็เป็นเพราะโมนิก้าและชีวิตที่สมบูรณ์แบบของเขาต้องหายไปก็เพราะโมนิก้าอีกเช่นกัน วันเวลาผ่านไป2 ปีหลังการพบเจอกันระหว่างโมนิก้ากับบาร์นี โมนิก้าในตอนนั้นที่อายุ 15 ปีถูกเลือกให้เป็น7ปราชญ์กลุ่มนักเวทที่แข็งแกร่งที่สุดในราชอาณาจักร และยังเป็น7ปราชญ์ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์อีกด้วย ในวันนั้นทุกคนในมิเนว่าต่างพากันจัดงานเฉลิมฉลอง มีขบวนพาเหรดใหญ่โต มีเพียงบาร์นี่คนเดียวเท่านั้นที่ไม่ร่วมงานฉลองในครั้งนี้ ในช่วงท้ายของงานเลี้ยง โมนิก้าที่อยู่ในชุดเครื่องแบบของ7ปราชญ์พร้อมกับไม้คทาที่มีเพียง7ปราชญ์เท่านั้นที่ครอบครองได้ ได้วิ่งไปหาบาร์นี่เพื่อหวังจะเคลียร์ใจกัน โมนิก้าในตอนนั้นคิดแค่ว่าเธออยากขอบคุณบาร์นี่มาตลอด ถ้าไม่มีบาร์นี่คอยช่วยเหลือเธอคงมาถึงจุดนี้ไม่ได้ และที่สำคัญคือโมนิก้าอยากได้คำชมจากปากของบาร์นี่ ชายที่เธอคิดว่าเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในเวลานั้น แต่ก่อนจะได้พูดความในใจออกไป บาร์นี่ก็ชิงพูดก่อนด้วยน้ำเสียงไม่เป็นมิตร บาร์นี่ถามโมนิก้าว่าโมนิก้าตั้งใจดูถูกเขาใช่ไหม ตอนนี้จะมายั่วโมโหกันหรือยังไง อย่างโมนิก้าไม่ใช่เพื่อนของเขาหรอก คำพูดทิ่มแทงใจของบาร์นี่ทำให้โมนิก้ายืนแข็งเป็นก้อนหิน และร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ แต่บาร์นี่กลับไม่หยุดแค่นั้น เขายังคงพูดจาแย่ๆใส่โมนิก้า แถมยังบอกอีกว่า โมนิก้าเป็นเจ็ดปราชญ์ที่น่าสมเพช ไม่คู่ควรกับตำแหน่งเลยสักนิด อย่างโมนิก้าเหมาะจะไปหมกตัวอยู่คนเดียวในกระท่อมร้างกลางป่าเขาที่สุดแล้ว สิ้นสุดคำพูดนี้โมนิก้าก็ถึงกับทรุดลงและร้องไห้อย่างเอาเป็นเอาตาย และนับตั้งแต่วันนั้น บาร์นี่ก็ไม่ได้ยินเรื่องราวของโมนิก้าอีกเลย สิ่งที่ได้ยินมีเพียงข่าวลือทำนองว่า แม่มดแห่งความเงียบใช้ชีวิตเก็บตัวอยู่ในกระท่อมกลางเขา ก็แค่นั้น ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องราวก่อนจะเป็นแม่มดแห่งความเงียบ จากโมนิก้าเลน ลูกสาวนักวิชาการที่ถูกประหาร สู่โมนิก้าเอเวอเรตต์ลูกสาวบุญธรรมของลูกศิษย์คุณพ่อ กับเหตุผลที่ทำให้โมนิก้ากลายเป็นคนเก็บตัว ไม่กล้าพูดคุยกับคนแปลกหน้า ไม่กล้ามีปากเสียงกับใคร และหากมีข้อมูลตรงไหนที่พลาดไป ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตาม Ani-Talk ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ